สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะสีนุ่นนะคะจะมีแอปมาแนะนำทุกคนเนาะอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะอันนี้ไปเจอมาแล้วแบบรู้สึกมันดีนะอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักเนาะก็คือเป็นแบบพวกเอฟเฟกต์เสียงนะคะที่ใช้ทั้งตัดต่อวิดีโอหรือว่าอะไรแต่อันนี้เพิ่งโหลดมาเนาะยังไม่ได้ใช้ตัดต่อวิดีโออะไรเลยนะคะก็จะเปิดให้ทุกคนดูว่าแต่ละเสียงอะมันมีชื่อเสียงของมันนะแบบว่าชื่อเสียงเฉพาะแต่ละเอฟเฟกต์อะที่แม่ค้าหรือว่าแบบว่าคนทำวิดีโอหรือว่าทำคลิปเหมือนซีนุ่นอย่างเงี้ยจะใช้ทำนะคะเดี๋ยวเปิดให้คนดูทุกเสียงเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นแอปที่เขาบอกว่าแม่ค้าต้องมีหรือว่าอะไรต้องมีเป็นการแบบตบมุกโบ๊ะบ๊ะโบ๊ะบ๊ะที่ทุกคนแบบเคยดูแบบเหมือนเนี่ยแม่พิมรี่พายใช่ไหมที่ขายของแล้วมันจะมีมุกแบบแทนอะไรอย่างเงี้ย สนุกอะใช่ไหมชอบฟังอะไรแบบนี้มากนะคะทุกคนก็คือแบบมันแบบในแอปตัวนี้นะจะมีทั้งหมด75เสียงจุกๆเลยนะคะเป็นการผลิตโดยคนไทยเนาะแล้วก็โหลดฟรีนะคะเดี๋ยวฉันจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะว่าโหลดยังไงบ้างนะคะแอปโอ้โห เคส iPad คือเน่ามากนะคะนี่ที่เราโหลดไว้ใน iPad เนาะทุกคน ก็คือ ตัวแอปนะคะ ก็คือจะชื่อว่า เสียงเอฟเฟกเลยพิมพ์ว่า SFX นะคะ ค่ะ นี่เลยนะคะแอปก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะที่ใช้อยู่ที่เพิ่งโหลดมานะคะโหลดได้ทั้ง Android และ iOS เนาะ เนี่ยมันก็จะมีเสียงให้อย่างนี้เลยนะ เยอะมาก 75เสียง นะ นี่อย่างนี้เลย ทุกคนจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ก็หน้าตาแอปใช้งานง่ายมากนะคะ เปิดเข้ามาก็แบบใช้แบบนี้เลยเนาะ นี่จะเปิดให้ดูเนาะ จะเป็นเสียงแบบว่า เดี๋ยวเราลอง มาเล่นเลยนะคะ ค่ะ เริ่มที่เสียงแรก <laughs> เสียงหัวเราะนะคะ เป็นหัวเราะที่คุ้นเคยนะทุกคนจะต้องได้ยินมาค่ะ หัวเราะสอง อันนี้น่ารัก ต่อมาจะเป็นฉากหัวเราะนะคะ จะเป็นยังไงนะ อ๋อ เสียงนี้ โอ้ เสียงนี้แบบเห็นบ่อยมากไปอีกรอบ น่ารักค่ะ ต่อมาเสียงออดเซเว่น อันนี้คุ้นเคย นะคะ ต่อมาจะเป็น หนีแล้วชน หรอ หนีแล้วชนหรอ น่ารัก น่ารัก อันนี้เสียงตึ้งนะคะ เต้า เหมือนเต้า ตึ้งสอง เต้า เต้า น่ารัก ไอ้ที่สองว่ายาฮู เหมาะแล้วนะคะ ต่อมาเสียงจูบ อย่างเงี้ยเหรอนึกว่าจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย จะเป็นเสียงประมาณนี้นะคะ ต่อมาจะเป็น ยี่ห้า เออ ก็ได้อยู่ได้อยู่ มาค่ะ ต่อมาจะเป็นน่าสงสาร react แบบ เหมือนมาทำ react เลยนะ เอาจริง <laughs> react เอฟเฟกต์เสียงนะคะ ต่อมาจะเป็นเป็ดร้อง ฮะ เป็ดร้อง เป็ดร้อง เป็ดร้องก็เป็ดร้องนะคะ ตึงริงตึง อ๋อ อันนี้น่ารัก ไอ้ ทุยส์ มีซอสอิส อ๋อ เออ แต่มันเป็นเสียงควักควักควัก ต่อมาจะเป็น โอโน เออ เสียงนี้แบบคุ้นเคยนะคะ ทุกคนจะรู้เนาะ เป็ดขำค่ะ ขออีกรอบ ต่อมาตบหัว จบ จะเป็นอย่างนี้ <laughs> ลาตลกนะคะ ต่อมาจ่อย ฮะ เสียงนี้ไม่ค่อยได้ยินเลยอะ หรือว่าเสียงไม่ค่อยได้ยินคนเดียว คนอื่นแบบได้ยินบ่อย <laughs> เออว่ะ เออ อันนี้สอง อันนี้ทุกคนทายว่าเป็นเสียงอะไรคะ ก็คือเสียง รูดระนาดนะคะ อันนี้ต่อมา อาระนาด อ่ะฮะ ยาวกว่ารูดระนาดเมื่อกี้นะคะ จะเป็น นะคะ ต่อมาเป็นเสียง เออ เสียงมอไซค์นะคะทุกคน เออ เออเนาะ ต่อมา เสียงกระจกแตกนะคะ อันนี้เสียงกระจกแตก ต่อมาค่ะ ว้าว ต่อมา เป้า เสียงเป้า เป้า อันนี้เสียงแตก กระดึบกระดึบ เออ อันนี้จะฮิตกันเนาะ เออ เห็นบ่อยในซิทคอมเป็นต่อนะคะ นั่นน่ะชอบดู เออ ต่อมา ป้าผมเนี่ย เออ ต่อมา เออ เออ ใช่ไหม เออ ก็เออจริงเหรอ เออ นะคะ ต่อมาจะเป็นเสียงร้องไห้ ต่อมาตบมือ เออ นะคะ ต่อมาเป็นเสียงรถตำรวจ เออ ได้อยู่ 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 เสียงหมาหอน ดีนะ มีแค่นั้นนะคะ ดีแล้ว <laughs> ต่อมาเสียงคอนเสิร์ต ต่อมาจะเป็นเสียงวัว อันนี้เห็นได้ยินไหมทุกคนว่าเสียงอะไร ก็คือเสียงกลองฉาบนะคะต่อมา เสียงเป็ดนะนี่นึกว่าจะเป็นลองกับกาบสิ <laughs> เอา ตลกนะคะต่อมาจะเป็นเสียง ไป เสียงปืนกลนะคะทุกคนต่อมาเป็นเสียง เย่ ค่ะเย่ค่ะต่อมา ตึงแตรเป็ดนะคะชื่อเสียง ขุดหนต่อมา หยดน้ำ อันนี้ขวดแตกนะคะซึ่งมีความต่างกับแก้วแตกอยู่นะ ต่อมาค่ะ เขาบอกเป็นเสียงกลั้วคอ อย่างเงี้ย ผ่านไปนะ ต่อมา เป่าลม อย่างนี้ละใช่ไหม ตามไม่เป็นทำเป็นแค่นั้นนะคะต่อมา อ้าวตลก อันนี้เป็นเสียง การแสดงนะคะ ยาว ตบหน้านะคะเสียงนี้เป็นเสียงตบหน้าเราก็ต้องตบแต่หน้านะคะอ้าว น้องเมา เสียงฟันแฟร์นะคะเสียงนี้ต่อมา แหมแกะนะคะ
No.
No นะคะต่อ
Okay. Okay.
นะคะ เฮ้ย อันนี้ละครสัตว์นะคะจะมีเท่านี้แต่เสียงเมื่อกี้จะยาวกว่าเนาะต่อมานะคะจะเป็นเสียง ฟุตนะคะอันนี้ฉันก็ไม่รู้มันเป็นเครื่องยังไง <laughs> วิ่งหนีนะคะอันนี้ เสียงวิ่งหนี ต่อมา เสียงไก่ขันเมื่อตอนตีสี่อาฮะอาฮะอาไม่ใช่นะคะนั่นมันสมัยกีฬาสีตอนม.5 ม.6 นะคะ I love you นะคะ ต่อมา เสียงสแครต
Well, I'm not a crook.
ฮะ อันนี้คือเสียงรวมตลกนะคะ สาธุเลยนะคะอันนี้คือเสียงระฆัง อันนี้ระฆังใหญ่นะคะเมื่อกี้ระฆังเล็กกลางอะไรอย่างงี้แต่อันนี้ระฆังใหญ่นะเมื่อกี้ ต่อมา เฮ้ยโทรศัพท์ใครหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะอันนี้คือเสียงมือถือสั่นนะคะ โอเคต่อมา เอา อันนี้จะเป็นเสียงฟ้าคะนองนะคะคล้ายๆคึกคะนองคึกคะนองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อมา เสียงฝนนะคะทุกคน ต่อตามด้วยเสียงจิ้งหรีด แต่นี่มันชิโนกดพร้อมกันก็เล่นได้นะ โอเค ถ้าเกิดเราจะแต่เสียงจิ้งหรีดก็ แค่นี้นะคะ ก็จะเป็นเสียงน้องจิ้งหรีดเนาะ ต่อมาจะเป็นเสียงกานะคะ ต่อมา อันนี้จะเป็นเสียงแบบพาดนะคะ แบบเงี้ยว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 เหมือนซ้ำเติมนะต่อมา เสียงตดนะคะ ตดนี้มีตั้งแต่เสียง1ถึงเสียงที่10มาฟังตดที่1ตัวที่1มาตัวที่2มาตัวที่3ค่ะ หนักละ เริ่มหนัก ตัวที่4 <coughs> ตัวที่5นะคะ โอ้ ตัวที่6ไม่ไหวนะ ตัวที่7มาตัวที่8ค่ะ ตัวที่9ห้องน้ำนั่นแหละ มาตัวที่10โอเค นะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแบบเนี่ย ทั้งหมด 75 เสียงนะคะ จะเป็นแอปที่คนไทยทำเนาะ อันนี้นุ่นไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะคะ ไม่ได้มีมาเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรนุ่นแบบเห็นแอปนี้เพิ่งโหลดมาเมื่อตอนเช้านี่เองเลย ทีนี้ก็เลยมาแบบรีวิวทุกคนดีกว่าเหมือนการทำ react เลยนะ เอาจริง <laughs> ใช่ แต่ก็ไม่เคยทำ react สักทีนะ ใช่ไหม ก็นั่นแหละ ก็เลยแบบมาลองเปิดให้ทุกคนดูเนาะว่ามีเสียงชื่อเสียงชื่อแต่ละเอฟเฟกต์เสียงอ่ะมันยังไงบ้างนะคะก็เลยเปิดให้ทุกคนดูก็เลยอยากแนะนำทุกคนแบบถ้าเกิดแบบมีบางคนเป็นแม่ค้าอะไรอย่างงี้ใช้ตบมุกกับลูกค้าโบ๊ะบะโบ๊ะบะเนี่ยสนุกเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้ <laughs> ชอบใจนะคะ เดี๋ยวซีนุ่นจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวสามารถคลิกโหลดได้เนาะทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะมันก็โหลดมา แต่ว่าอันนี้ยังเพิ่งโหลดมาเนาะ ยังไม่ใช้ในการตัดคลิปหรือว่าอะไรเนาะ ซีนุ่นจะเป็นคนตัดคลิปเอง ก็แอปนี้นะคะ แอปแบบเสียงเอฟเฟกต์เนี่ยก็สามารถโหลดกันได้นะคะ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เนาะ ก็โหลดแบบใช้งานง่ายนะคะ แต่ต้องใช้เน็ตนะคะ มีเน็ตในการแบบกดตืดๆนะคะ เสียงแต่ละเสียงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ก็ไปโหลดกันได้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์ให้ด้วยนะ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็จะลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิด คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้นุ่นทำอะไร หรือว่ารีวิวอะไร หรือว่า react อะไร หรือว่าอยากให้ไปที่ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย